สุนเจ้าเอ้ยคอยเข้าไปอ่านประวัติศาสตร์ระหว่างกัมบูร์เจกับไทยผ่านแชท GPT เพราะว่าพัวหน้ากันน้ำคนไทยอะนะคิดตัวนานคิดตัวประชาชนตัวเองว่าอังกรอร์วัดเป็นของไทยดังนั้นต้องต้องเหตุทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้อังกรอร์วัดคืน <c oughs> โอ้ยความจริงได้ดินข้าเจ้าก็ว่าอย่ายได้ดินข้าเจ้าเนาต้องเอาเอาอังกรอร์วัดมาอ้าง เพราะว่าอย่างชัตจี้พิธีบอกว่ากัมพูชากํำเนิดก่อนไทย8 0 0 9 0อหาเก้900ปีดังนั้นอังกอวัดบบสามารถเป็นของไทยได้จ้าเกิดตำลังเขาจ้า <c oughs> <c oughs> โอ้คิดตูอีประเทศนี้คันหอบนี่ไทยมันเตี๋ยวแผ่นดินเขตซ้ายเด่นกัมพูจียบได้อนาคตไป ลาวระวังตเดเอออาจเป็นไรท้ทอไปจนัน้ามันสิไปหาเรื่องหาแล้วแล้วก็ไปตีเอาดินแล้วถ่าเบิ่งเดอเอ <c oughs> ขอขอเข้าใจในความมังดีถือซาบอกใครว่าเขาเป็นคนลาวเขาอยู่ซี่ซึ่งุต้องเป็นอยู่อ,องของข้าเจ้าโอยสมัยนี้แล้วอันไหนมังดีบบงามบาัตถุโบรองก็ต้องเว้าแล้วซ่องนี่เป็นซ่องของข่อยข่อยมีสิทธิ์เว้าข่อยอยกเว้าอย่างก็เป็นเรื่องของข่อยค้ามวอย่าฟังกระหับไปได้กัน next โอเค อืมคอปิดคนลาวที่กัมพูชีอ่ะคอยหูคอยเห็นรถทุกอันทุกแนวคอยหูคอยบริเป็นคนลาที่ว่าอยู่ลาวแล้วก็ฟังแต่ข่าวปลอมจากไทยแล้วก็พากันสังกัมพูชีตามไทยถีกว่าบ่กเคยม้เนี่ยทีบย่บ่สังเข่บยบร้เคยมาเลยไ่ได้เคยมาจักเลยนี่ร้องมาเบิ่งแม่อยู่นี่ะนะ คนอยู่นี่นะใจดีให้เกียรติชาวต่างชาติห้เกียรติคนลาวห้เกียรติทุกคนที่มาเหยียบแผ่นดินนี้มาเหยียบแผ่นข้าเจ้าข้าเจ้าให้เกียรติว้เป็นแต่ย่านจ้าแล้วสมเด็จฮุนเซนฮะนะกับได้เป็นแต่ย่านจ้าเราใจดีคือค่อยไปเห็นคลิปเลยนึ่งเนาะที่เราวว่าอันยักหัวคนลาวที่ให้กําลังใจคนไทยว่าสู้ๆเดอ้อที่ให้กําลังใจที่ลบกับประเทศกัมพูชีฮนะเอ้าแล้วเขาให้กําลังใจข้าเจ้ามันพิดบ่อนใด แล้วไปว้าวเรื่องประวัตศิศาสตร์เอาประวัติศาสตร์เข้ามาว้าว่ากับบอชื่อบอจำในนอที่ว่าไทยเวตีลาวจังสั้นจังซีฮนะน่ะอันนั้นมันเรื่องดใดมาแล้วบอกเฮาอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันนี้เฮอาอยู่ย่างสันติภาพกันไทยกับลาวเป็นอ้ายเป็นน้องกันย่างสันติภาพบ่ดได้เอาอย่างมาญาติมาแย่งมาตีกันแม่นละวาเนอกเขาให้กำลังใจกันนี่เฮา,าก็บ่ดได้พิดได้ละ่ะคน,านลาวสอนไหล เขาบแบบเขาเบิ่งออกเนาะแม่นแม่นเขาเบิ่งออกแต่ถามว่าค่อยค่อยสั่งประเทศกัมบูชาเซียบอกค่อยบ่ได้สั่งไลยบ่ได้สั่งแต่ว่าเอาให้กําลังใจทหารไทยให้กําลังใจคนไทยแล้วมันกับบ o d y p h e e ได้ละ่ะแน่นกับบ o d y p h e เขายกกันย่างสันติภาพเนาะทุกคนมันพิษบอนใดแล้วเรามาเว้าแบบอืมจักในไทยกับซีพีทีเอาลาวคือมันมันโบเมแม่นว่าซีพีทีเอานำนำกันง่าย,ายตัวมือนี่นะ่ะ มันโบเแมนมีเรื่องพิจัยกันมาแต่ไดอันนั้นก็เป็นเรื่องอดีตกับป้อยแฮมเป็นมันเป็นอดีตไปเนาะุกคนเนาะปัจจุบันเฮาอยู่กันย่างสันติภาพค่อยคนเนื่องเลยที่เฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยแล้วกะบ้เคยที่สีแบบบ้เคยที่สแบบคิดสั่งนะเรื่องที่มันผ่านมากะให้มันผ่านไปเนาะเฮาอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดแล้วนี่เฮาอยู่ต่อไปเฮากะอยู่ฮอดบ่ฮอดร้อยปีซ้ําเมนเฮาบูฮู้ว่าเฮาสีตุยมือใด ทาให้กำลังใจกันนะ่ะเป็นเรื่องที่ดีแล้วแต่ว่าเรื่องของการเมืองกับป้อยให้เป็นเรื่องของการเมืองของข้าเจ้าไปแต่ว่าเราให้กําลังใจกันน่ะสู้ๆเด้อจังใดก็สู้ๆ,ๆเพราะว่าคนไทยในซั่วหลายที่ค่อยเจอมาเขาเจ้าเป็นคนที่ค่อนข้างที่สีหน้าฮักอิลีโดยเฉพาะเจ้านายของคอยที่ค่อยเจอซูมือนี่นะขาเจ้าหน้าฮักใจดีแบบให้การช่วยเหลือให้การช่วยเหลือให้ความอินดูให้ความฮักความทะนุถนอม ลูกน้องค่ะนะ่ะสาหรับไผ่ที่แบบเจ,เจอเจ้านายใจดีค่ะโชคดีไปเนาะทุกคนสําหรับไผ่ที่แบบเจอเจ้านายแบบบ่ค่อยโอเคปันไดกะก็มีคือกันแต่ค่อยก็เคยเจอคือกันแต่ว่าในความโชคหายของเฮากันยังมีความโชคดีเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าจังไดค่อยกะขอให้กําลังใจเด้อแต่แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วอ่าการสู้รบครั้งนี้ก็ขอให้แบบจบไวๆจบในแต่เ่อเดียวนี้จังได้บ่มีการสูญเสียเ่ราว่าสิเป็นฝั่งนั้นหรือฝั่งนี้ก็ตาม คุ่กับโบเคยยินดีครับการสูญเสียการล้มเป็นเจ็บเป็นล้มตายของของไผ่เจ้าคนค่อยโบได้เคยยินดีเลยอย่างแต่ยากขอให้กําลังใจแล้วกอยากให้มันจบไวๆนะทุกคนเนาะค่อยกับเป็นคนลาวแต่กะเว่ายัางไหลโบได้เพายัางไหลยบได้ขอให้กำลังใจเด้อพี่น้องพ่อแม่ภาษาสนแม่แม่แม่สาวลาวาใจขมเมโอ้โหไปอยู่ขมรนี่ก็ได้ดิบได้ดีนะนใหใยน้ำเตอช้ด้วยแต่ปากนี่สิจงกัดเขาอย่างเดียวอะ ยไม่เอาด้วยเรากตอน,นั้นมึงบอกว่าอยู่ลาวก็เลยฟังแต่ข่าวปลอมๆของคนไทยที่เขาวชอบแบบว่า,าคนละคนไทยอไปล้างสมองคนลาวอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันไม่ใช่ความจริงมึงเกิดร้าขึ้นมามึงก็ดูแต่นังช่องเจ็ดข่าวช่องเจ็ดนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละครับหยุดแล้วอยู่ที่บ้านเราล่ะมันมีอะไรแบบนี้หรือเปล่าคนลาวเขาสร้างนังกันไหมฮะแล้วคนลาวข่าวด,ดีมีหรือเปล่ามันไม่มีสื่อนะฮะ อันนั้นแหละครับแล้วมึงไปอยู่เคอมเมนต์ยัยงไงฮะคอมเมนตมีข่าวดีๆเมือนจะคนไทยหรือเปล่านั่นแหละครับมันไม่มีมันมีแต่อยู่ที่ประเทศไทยนะครับประเทศไทยอะ่ะเขามันเป็นประเทศเชดีนะครับคนที่ทําไม่ดีเขาคือสามารถพูดแล้วก็ ดาได้นะครับคือเขาโจมตีได้ครับแล้วคนทางบ้านเราล่ะไม่ได้แล้วจอเขมรล่ะไ,ไ,ได้หรือเปล่าไม่ได้ไมีแต่ชื่นชมฮะโอ้โหมีแต่กราบป้ายอ่ะบุญเชนน่ะชอบจังเลยคขามึงกราบป้ายบุญเชนเมื่อคขามึงกราบให้ก็ป้ายไปเถอะนะนี่แหละครับทุกคนระบางสช้าวราวอยู่ที่เขมรก็ไลยมีแต่ความคิดแย่ๆบวกลบให้แต่อ่า ความปป็นิลเป็นไฟให้แต่คนลาวชิงที่คนลาวมาอยู่ไทยนะอยาให้แต่คนลาวมาเกียดตช่งคนลาวใครมาอยู่ที่เมืองไทยอ่ะเขามีแต่ความคิดที่ดีๆเห็นไหมครับแต่บางชาวลาวมาอยู่ทํางานอยู่ไทยโอ้โหเขามีความคิดที่ดีเขาไม่ได้คิดแย่มือนยองชอาวลาวคนนี้นะครับเดี๋ยวมึงว่ามาอ่านตรงที่อ่าอ,อะไรนะแอปจีทีอะไรน,ะ,นะมึงบอกว่าประเทศไทยอ่ะพึ่งกามีเป็นประเทศขึ้นมา900ปีนะครับเลือแปดร้อยปีนั่นน่ะ มันใช่ครับมันใช่ความจริงแล้วไม่อยาลืมนะครับว่าบัตรอะไรนะั่นน่ะบัตรอังกอร์อังกรอร์นะั่นน่ะมันก็คือของคนไทยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสีมือคนไทยที่สร้างขึ้นมาแต่ว่าอำนาจการบ้านเรือนของคนไทยคือคนไทยเขาหยุดอำนาจได้นะครับก็คือขมรนะ่ะเป็นทาสไทยอย่าลืมนะครับชาวลาวอยู่ตั้ง400รยกว่าปีนะฮะเยอะไหมฮะเยอะมากเลยนะกี่ร้อยคนนะั่นน่ะโอ้โหเยอะมากเลยนะเออแล้วมึงบอกว่า คนไทยชอบไปตีอย่างคนนู้นคนนี้ไม่รือว่าฟาร์มาหรือว่าลาวอย่างนี้มึงอย่าลืมนะฮะนี่รูปผมเอาขึ้นให้ดูเห็นไหมคเมนอะเริ่มกัดเวียดนามเห็นไหมครับตั้งแต่หนึ่งเก้าอะไรเนี้ยเยอะมากแล้วก็เริ่มลงมากัดอีกทีหน,นึ่งเนี่ยทุกคนเีเห็นไหมรีผมเอารูปรูปพันมาให้ดูเห็นไหมครับแล้วก็มากัดลาวปีสิบเจ็ดเห็นไหมโอ้โหนี่เหรอครับ เขมรโอ้คร oh, ับมึงยุ่งไรกับบุญเช่นก็มึงก็อยู่ไปนะครับบุญเช่นล้างหัวล้างหัวมึงไปแล้วนะมึงก็พูดเก่งนะเออปากดีช่วยนี่อันนี้คือเป็นคือความจริงครับมึงไม่มึงมบอกว่าไม่ใช่ความจริงมึงไปเสิชดูทาง Google ได้นะยันตั้งแต่หลวงพ่อเขมรอ่ะที่ไปประทะ้วยนะนะมีใครบ้างล่ะโอ้น่าจะแบบว่าเวทดมงก็น่าจะแบบเสื่อมเสียไปแล้วนะเขมรนั่นนะ่ะอืมชาวลาว ยอมรับไม่ได้นะชีเห็นไหมปี17อ่ะเคยรูขาวหรือเปล่าคนลาวเคยเคยเอาขาวหรือเปล่าไซเรเบไซแดนบางลาวกับกัมพูชาหรือว่าเขมรนั่นนะ่ะเคยเห็นหรือเปล่านะนะั่นน่ะเขาก็เคยมีปากเถียงกันแต่ว่าเขมรน่ะไม่กล้าเล่นกับลาวแต่มาปี2องพัน,นยี่สิ้าวเอ้ยบุญเส้นเขมรมากัดกับไทยเฉยเฮ้ยหเอ้แบบ แบบม Th <laughs> ึงเอาสมองที Gray ่ไหนเป็นขี้ไก่ปะเนี่ยเช้าเชาวลาวเออเช้าลาวเขาใจเขมรครับเห็นไหมคนลาวมาทํางานอยู่ไทยก็เจอแยะมากมายเขาก็ทํางานเขาก็มีความคิดความดีเขามีความรู้ขึ้นไปนะครับแล้วอย่าลืมนะอยู่ที่ไทยนะครับเขามีโรงเรียนให้เรียนฟรีก็สลาดขึ้นนะครับคําว่าใครมีเวลาไปนะเรียนบัณฑิตบณรเทาก็ได้นะครับหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเรียนไปวันหนึ่งก็ได้นะครับนี่นะครับมีโรงเรียนเรียนฟรีด้วยเราไม่ต้องเสียตังค์นะ ความสลาดความรู้เราต้องมาดูนะครับมึงมึงยัง,งโง่อยู่อีกนะสาวล้ามาดูนี่นะครับทุกคนระวางฟ้มเอาขึ้นมาให้ดูระวางสาวลาวอยู่ที่ประเทศไทยนะครับระวางสาวลาวอยู่ที่ขมรแต่ว่าคนนั้นมาได้หัวแล้วโอ้โหก็แช่ได้นมนะใหญ่จริงอุย้ยปากไม่ดีโอ้ยตายแล้วแม่เงย อันนี้ละครับเดี๋ยวมึงบอกว่าเลื๋ยวระบังนะคนลาวเดี๋ยวคนไทยจะไปตีเอาแผ่นดินสมัยนี้นะครับอย่าลืมนะชาวลาวครับมันไม่ได้ตีเอาง่ายง่ายมุนยอาเขมรมันจะจ้องกัดไทยหรอกขามเห็นไหมนั่นอือข่าวปมปอมนะอันการเมืองอยู่ที่ขเขมรอ่ะใครละคุมอ่ะมีแต่คุณบุญเนตรมีแต่คุณอันอาเรลี่ฟอของไอ้บอยอ่ะเนาะเต็มไปบ้านเต็มไปหมดเรือนนันน่ะอืมเล็กอ่ายังไงดีครับคนบุญชนธรรมดาทั่วไป ทำอะไรไม่ได้ฮะมีแต่ข้อทานนะจันมาข้อทานฝั่งไทยนี่ได้เงินเยอะนะจําไ้ด้วยนะสา,าวลาวเก่งจังเลยนะเออเป็นยินบอกเฮ้ยแม่ค้าคายครีมใช่ไหมนะนะั่นน่ะโอ้โหโดีใจด้วยนะเออคันว่าแฟนมึงไม่รวยอะ่ะอาจจะมึงไม่ได้อยู่เขมรก็ได้นะนะั่นน่ะอืมดีใจไปเดี๋ยววาสนาของมึงก็คือดีไปนะเพราะมึงอะ่ะได,ดนนะ้ลูกเป็นเขมรนั่นน่ะลูกเป็นเขมรทุกคนแม่งเอ,อ้ยสิบบายแนละ้วสา,าวลาวเนี้ยสุดยอดนะ ความคิดมันดีแล้วมึงบอกว่าเออชั่ก่อนคําว่าบูฮานนั่นน่ะมันไม่ใช่ของคนคนไทยหรือใช่ครับมันไม่ใช่คนไทยสร้างขึ้นมาจริงๆแต่ว่าอํานาจการบ้านเรือนของเขาอ่ะแปดร้อยถึงเก้าร้อยปีก็คืออยู่ในคนไทยนะครับมันคือเป็นสันนามนะครับอ่าชาวลาวครับอย่าลืมนะครับยองว่าบูฮานมากกว่านั้นอีกนะครับเรือสองสามมันปีอ่ะ อันนั้นก่อนมันไม่ใช่เขมรน,นะครับอันนั้นมันก็คือว่ามันไม่ใช่เขมรอีกคําว่าเขมรอ่ะมันฟื่งคํามีมาเองนะครับมันมีมาถึงแบบประมาณสักร้อยร้อยปีนะคันว่าฝรั่งเศสไม่มาล่านิคมนะครับลราหรือบ,บ้านเราอ่ะน่าจะอาจจะตกมาเป็นของสยามนะครับเรือของไทยนะครับอย่าลืมนะฮะเออนั่นเลยครับเดี๋ยวสมัยก่อนนะมันก็ไม่ได้เชื่อเรื่องง่ายๆหรอกนะครับเดี๋ยวคนไทยเนี่ยครับเขาเอาให้นะครับ ยองคอมเมนต์ก็แบ่งไปให้เลยเลยแบบนี้นะครับมึงอย่าลืมนะเรียวลราวก็พ่แบ่งไปให้แบบว่าเป็นฝรั่งเจดมายึดครองอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเขาเรียกว่าไงดีครับบ้านเรียกเป็นหัวเมืองนะครับมันไม่ได้เหมือนอย่างทางบ้านเราอ่ะมันไม่ได้เหมือนอย่างประเทศไทยว่าเขาจะสร้างเป็นบ้านหัวเมืองขึ้นไปแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่หรือว่าแต่ละชุมชนนะครับว่าให้มีเป็นบ้านนะครับอันนี้เลครับมันเลยบ้านเราเลยปกครองไม่ได้นะครับฝรั่งหรือเข้ามาล่าดิคมมันเลยไดาได้นะครับมันเลยทําได้นะครับ หรือว่าการเมืองทางบ้านเรามาเล่นมันไม่เล่นแน่นหนักหนาเหมือนอย่างประเทศไทยนี่ครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าประเทศที่เก่งนะครับเรียกว่าประเทศที่เอาตัวรอดนะครับขนาดมีมายจวนานนะครับอย่าลืมนะครับโอ้โหชาาลาวคนนี้ก็ไปอยู่โลกผิดที่และะ้วแม่งเงยจ้องจะก,กัดแต่คนไทยอย่างเดียวนะครับทุกคนครับหรือว่าคนไทยทุกคนนะมาเห็นอย่างว่าช้าลาวกับช้าไทยนะครับที่ที่เขามาอยู่แต่ที่นะลองดูว่าาัว่าสมองเขานะครับมันแตกต่างกันนะทุกคน ชาวลาวมาอยู่ไทยก็มีความคิดที่ดีแล้วก็มีแต่ความคิดที่บวกแล้วสาวลาวไปอยู่ที่ขเขมรน,นะครับก็มีแต่ความความคิดที่แบบหลบแล้วก็มีแต่ความคิดที่แย่แล้วก็แย่จริงๆในไหนทุกคนไม่แตกต่างเลยก็เหมือนคอมเมนต์แต่ละตัวที่มันออกมาลินแล้วก็ออกมาเล่นแบบนั้นเลยเออแย่นะแย่มากจองสําหรับผมเป็นคนลาวเห็นคนหนึ่งว่าเฮ้เขาก็เป็นคนลาวแต่ว่าคําพูดของเขาที่แบบมาพูดให้เหมือนแบบว่าหมดคุณภาพนะ ความว่าเป็นลาวนะเออไม่ต้องพูดแล้วนะว่าเป็นลาวอะ่ะเขมรนไปนั่นนะ่ะน่าจะได้สัญชาติเมมนแล้วนะชมชื่อแล้วใช่ไหมไม่มีใครจะขบด้วยนะนะั่นน่ะเออเห็นไหมล่ะขนาดมีเรื่องมีอะไรขึ้นแบบนั้นอะ่ะจ้องจะกัดไปทุกที่เลยเออตบมือชมเชยคนระับสาวลาวคนนี้ไปอยู่ที่ขเขมรน์ไลดิบได้ดีฮะนมใหญ่ด้วยเอยตบแม่ปากไม่ดี <laughs>